สวัสดีทุกคนนะคะ มือใหม่หัดใช้ Mac ในวันนี้จะมานะคะสอนวิธีการที่เราจะนะคะปริ้นเอกสารประกอบนะคะ สำหรับใครที่อยู่ในสายติวเตอร์นะคะสายติวเตอร์สายครูสายสอนนะคะ นี่นะคะก็คือหน้าตาแบบนี้นะคะอ่าคือเราอยากจะปริ้นนะคะเอกสารส่งเป็น พี ดี เอฟ ไฟล์เป็นอีเมลให้กับนักเรียนเป็นเอกสารประกอบคอร์สนะคะ เราก็จะปริ้นจากเอกสารที่เราทำใน Keynote จากจากสไลด์นะคะใน Keynote แล้วเราก็จะปริ้นเขาออกมาให้เป็นในลักษณะแบบนี้คือเป็นเขาเรียกว่า Handout นะคะ คือใน Keynote เนี่ยเขาก็เหมือน PowerPoint ใน Windows นะคะอ่ะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันนะคะว่าเราจะทำยังไงคือจะทำให้เขาออกมาในลักษณะนี้นะคะปริ้นออกมาเป็น พี ดี เอฟ แล้วก็ให้มันมีที่เขียนด้วยนะคะอ่ะ ก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวปิดอ่ะปิดอันนี้ไปก่อน ให้ทุกคนไปที่นะคะ ไฟล์นะคะเอ่อ Keynote ของเราที่เราทำเป็นเอกสารไว้นะคะอ่ะสมมุตินะคะออนก็เปิดขึ้นมาอันนึงนะคะ เป็นเอกสารที่ออนทำไว้นะคะสไลด์ใน Keynote ละกันนะคะคืออันนี้นะคะทีนี้ออนจะปริ้นออกมาให้เป็น Handout อย่างที่ให้ดูไปเมื่อกี้นะคะ เรานะคะไปเลือกตรงอันนี้คือ on view ให้มันเป็นหน้าแบบนี้นะคะให้มันมี side sidebar ด้านข้างๆหรือว่าเราจะเอาเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ light นะคะ light table นะคะให้มันมองออกมาเป็นแบบนี้อ่ะ วิธีการนะคะทำยังไงนะคะไปตรงคำว่า files นะคะแล้วเราไปตรงคำว่านี้ค่ะเลื่อนลงมาสุดเลยไปตรงคำว่า print นะคะ print นะคะขึ้นมาละเห็นไหมคะ เอาล่ะแล้วนี่มันก็จะขึ้นหน้าต่างมาให้เราหน้าต่างที่เราเตรียมที่จะปริ้นเอกสารนั่นเองนะคะทีนี้ของออนเนี่ยไม่ได้ต่อปรินเตอร์ไว้นะคะมันจะไม่ขึ้นเราจะไม่ไม่ปริ้นนะคะเราจะเป็น paperless คือเขาเรียกว่าภาวะโลกร้อนเราจะเอาทุกอย่างส่งมันแบบอีเมลนะคะเป็นอีเมลเป็นอีบุ๊กเป็นทุกอย่างเป็นออนไลน์หมดนะคะ เอาละพอมาดูหน้านี้เดี๋ยวอธิบายนิดนึงแล้วกันเนาะ หน้านี้เนี่ยถ้าเราอยากจะปริ้นในลักษณะที่เป็นเต็มหนึ่งหน้าเห็นไหมคะอันนี้สไลด์สไลด์มีทั้งหมดสิบสองหน้าเห็นไหมคะข้างบนเนี่ยนะคะเลือกดูนะคะอ่ะ ทีนี้เราจะปริ้นแบบเป็นสไลด์หนึ่ง เอ สี่ ต่อหนึ่งหน้าก็ได้หรือเราจะทำเป็นแบบ grid เห็นไหมคะอ่ะแบบ grid นะคะในหนึ่งหน้าก็มีอยู่สี่สไลด์เราสามารถเลือกได้ค่ะว่าเราจะเอาเป็นเท่าไหร่ นี่นะคะสองสไลด์หกสไลด์เก้าสไลด์หรือสิบหกสไลด์แล้วแต่เราเลือกเลยนะคะถ้าใครอยากจะปริ้นออกมาเป็นแบบ grid นะคะอ่าแต่ของออนจะปริ้นเป็นแบบ handout นะคะก็เลือกตรง handout handout ก็เหมือนกันนะคะ handout เนี่ยมันจะมีที่ให้นักเรียนเขียนด้านข้างนะคะเผื่อแบบว่า take note อะไรนะคะอ่ะหรือจะทำเป็นแบบสี่สไลด์ก็ได้แบบนี้ก็ได้นะคะอ่าแต่ออนจะเอาสามนะคะหรือใครจะเอาแค่ outline นะคะ outline มันก็คือมีแค่ตัวหนังสือนะคะ มันไม่มีอะไรนะคะมันไม่มีอะไรเป็น outline มันคือหัวแบบหัวข้ออะไรอย่างนี้นะคะอ่ะ เอาล่ะทีนี้เราจะปริ้นแบบนี้แบบที่มันมีที่จดด้วยนะคะแล้วข้างบนเห็นไหมคะก็คือเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเอาเป็นกี่ copy จะปริ้นกี่อันส่วนใหญ่ก็หนึ่งนะคะอืมข้างบนถ้าใครมีปรินเตอร์ก็เลือกปรินเตอร์นะคะแต่ออนไม่ได้ต่อนะคะ default setting ก็จากปรินเตอร์นั่นเองนะคะอ่า Preset นั่นเองเป็น default นะคะ ใครจะไปปรับแต่งอะไรก็ไปนะคะ แต่ว่าอันนี้คือแบบมือใหม่นะคะ หัดใช้ Mac หัดใช้ Keynote นะคะอ่ะทีนี้เราจะปริ้นทั้งหมดอ่ะตอนนี้มันโชว์ให้เราละ เราดูจากมุมบนนี้นะคะ ก็จะเห็นว่าอ่าจะมีเอกสารทั้งหมดนะคะสี่หน้านะคะ ที่เราจะต้องปริ้นออกมานะคะหรือเราจะเลือกนะคะ selection เราจะเลือกก็ได้นะคะว่าเอาหน้าไหนนะคะะถ้า all ก็คือออกมาหมด หรือเราจะเอาตั้งแต่หน้าไหนถึงหน้าไหนในสไลด์ก็ได้ก็คือตรงนี้นะคะะทีนี้ออนเลือกเป็น all นะคะ all แล้วก็มาดูค่ะข้างล่างนะคะ ข้างล่างจะเห็นว่าตรง พี ดี เอฟ เนี่ยค่ะนะคะ คือถ้าเรามีต่อปรินเตอร์มันจะปริ้นออกมาเป็น พี ดี เอฟ นะคะ แต่ถ้าเราจะเซฟเป็นไฟล์นะคะ แล้วส่งให้อีเมลทางอีเมล เราเลือกตรงนี้นะคะ save as พี ดี เอฟ นะคะ เลือกไปปุ๊บนะคะ เขาก็จะขึ้นหน้าต่างมาให้เรานะคะ หน้าต่าง เราจะเซฟเขาไว้ในไหนนะคะ เดี๋ยวเอาเอามาไว้ตรงเดสก์ท็อปละกันนะคะอ่ะเสร็จแล้วก็กดเซฟแค่นี้เองนะคะออนทำไปตะกี้แล้วออน replace ไปนะคะอ่ะอ่าโอเคนะคะ นี่ก็คือเสร็จแล้ว ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะ เพราะตะกี้ที่ออนเอาโชว์ขึ้นมาให้ดูเห็นไหมคะว่าออนทำไปแล้วนี่นะคะ นี่เองเห็นไหมคะ มันก็จะออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้เองนะคะอ่าแล้วเราก็นะคะทำเป็นไฟล์นะคะ ส่งให้นักเรียนเราได้เลยนะคะอ่าวันนี้ออนก็เอาวิธีการง่ายๆในการใช้ Keynote ในการใช้ macbook มาฝากนะคะ ใครนะคะอยากรู้เรื่องไหนวิธีการใช้นะคะ เกี่ยวกับ Keynote นะคะ หรือ Mac นะคะ หรือ Pages นะคะ ซึ่งออนก็เชี่ยวชาญมากเพราะออนทำงานเอกสารเยอะมาก <laughs> นะคะ แล้วออนมีเวลานะคะ ออนก็จะมาทำคลิปให้ก็เขียนคอมเมนต์ไว้นะคะ ว่าถ้าอยากรู้เรื่องไหนนะคะ ทุกคนขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามดูกัน อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณค่ะ